สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก สูตรหวย สูตรเลขเด็ดจาก เฟสบุ๊ค ครับผมวันนี้เราก็มาดู สูตรเลขวิ่งล่างกันนะครับผม <coughs> ก็เป็นสูตรเลขวิ่งล่างที่มี สถิติ ไม่ยาวมากนะครับผมก็อยู่ที่ประมาณ แปดเก้า งวดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ก็มีสถิติอยู่ทั้งหมดเก้างวดนะครับผม <coughs> ก็จะมีอยู่สามสูตรนะครับผมเรามาดูทีละสูตรนะครับผม วิธีการคำนวณใช้หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับหลักร้อยบนหนึ่งครั้งหลักหน่วยบนหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งที่สองหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สามหนึ่งครั้ง หลักสิบครั้งที่สี่หนึ่งครั้งแล้วก็บวกด้วยเก้าคงที่นะครับ <coughs> เอามาดูงวดที่หนึ่งนะครับผมได้เท่ากับเก้าบวกสามได้เท่ากับสิบสอง สิบสองบวกห้าได้เท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ด อ่ะโทษทีนะครับผม สิบเจ็ดบวกหกได้เท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกศูนย์ได้เท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเก้าได้เท่ากับสามสิบสามนะครับเราก็จะได้ วิ่งตัวเดียวในงวดแรกนะครับผมเป็นเลขสาม รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างก็ออกสามสองนะครับผมก็เข้าที่เลขสามหลักหน่วยล่างก็ถูกเป็นงวดที่หนึ่ง อ่ะต่อมางวดที่สองกันเลยนะครับ <coughs> งวดที่สองก็จะได้เท่ากับศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองบวกสามเท่ากับห้า ห้าบวกศูนย์เท่ากับห้า ห้าบวกห้าเท่ากับสิบ <coughs> สิบบวกเก้าได้เท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกเก้าได้เท่ากับ <coughs> โทษทีครับศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองบวกสามเท่ากับห้า ห้าบวกศูนย์เท่ากับห้า ห้าบวกห้าเท่ากับสิบ สิบบวกเก้าได้เท่ากับสิบเก้า สิบเก้า อ่าสิบเก้าบวกเก้าได้เท่ากับยี่สิบแปดนะครับ รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างงวดต่อมานะครับผมก็ออก <coughs> แปดหนึ่งนะครับ ก็เข้าที่เลขแปดหลักสิบล่างนะครับผม ก็เป็นงวดที่สอง ต่อมางวด <coughs> ที่สามนะครับผมได้เท่ากับสี่บวกห้าเท่ากับเก้า เก้าบวกสองได้เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งได้เท่ากับสิบสอง สิบสองบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกเก้าได้เท่ากับยี่สิบเก้านะครับรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างงวดต่อมาก็ออกเก้าเจ็ด ก็เป็นงวดที่สาม เก้านะครับก็เข้าที่หลักสิบอีกก็เป็นงวดที่สาม ต่อมาเป็นงวดที่สี่ <coughs> งวดที่สี่ ห้าบวกเก้าได้เท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกสี่ได้เท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกสามได้เท่ากับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกห้าได้เท่ากับยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหกได้เท่ากับสามสิบสอง สามสิบสองบวกเก้าได้เท่ากับสี่สิบเอ็ด ก็จะได้เท่ากับเลขหนึ่งนะครับ รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างออกแปดหนึ่ง ก็เข้าที่เลขหนึ่ง หลักหน่วยล่างก็ถูกเป็นงวดที่สี่ ต่อมางวดที่ห้านะครับผมงวดที่ห้าก็จะได้เท่ากับห้าบวกห้าเท่ากับสิบ สิบบวกหนึ่งเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองเท่ากับสิบสาม สิบสามบวกศูนย์เท่ากับสิบสาม สิบสามบวกสี่เท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้าได้เท่ากับยี่สิบหก รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างก็ออกหกแปด ก็เป็นงวดที่ห้า เข้าที่หลักสิบ ล่าง ต่อมางวดที่หก สี่บวกเจ็ดเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่เท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกสี่เท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกห้าเท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเจ็ดได้เท่ากับอ่าสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกเก้าได้เท่ากับสี่สิบ จะได้วิ่งตัวเดียวเป็นเลขศูนย์ รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างงวดต่อมาก็ออกศูนย์หก วิ่งตัวเดียวล่างศูนย์เข้าที่หลักสิบล่างก็เป็นงวดที่หก อ่ะต่อมาเป็นงวดที่เจ็ดนะครับ งวดที่เจ็ด ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกสองเท่ากับสิบหก สิบหกบวกเจ็ดได้เท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเจ็ดได้เท่ากับสี่สิบ สี่สิบบวกเก้าก็ได้เท่ากับสี่สิบเก้านะครับผม รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างก็ออกเก้าสี่ โอมาหลักสิบบ่อยมากนะครับ <coughs> ก็เป็นงวดที่เจ็ดนะครับ เข้าที่หลักสิบล่าง เจ็ดงวดนะครับ <coughs> ต่อมางวดที่แปด <coughs> งวดที่แปดได้เท่ากับเจ็ดบวกสี่เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามได้เท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกห้าได้เท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกศูนย์ได้เท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกเก้าได้เท่ากับยี่สิบเก้าก็จะได้เลขวิ่งล่างตัวเดียวเป็นเลขเก้าอีกแล้วนะครับผมในงวดต่อมา <coughs> รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างนะครับผมงวดต่อมาก็คือ <coughs> เก้าแปดนะครับ เป็นงวดที่แปด ก็เข้าที่หลักสิบเหมือนเดิมนะครับผม เลขเก้าวิ่งล่างตัวเดียวเข้าที่หลักสิบล่าง <coughs> ก็ถูกเป็นงวดที่ อ่ะแปดนะครับผมสูตรนี้ก็มีระยะนะครับผมเดินมาทั้งหมดเก้างวดนะครับ ก็ทดลองดูนะครับผมเพื่อนๆสมาชิกถูกใจก็นำไปใช้งานนะครับผมไม่ถูกใจก็มองข้ามผ่านกันไปนะครับผมมี ผมมีหน้าที่นะครับผมไปแสวงหาสูตรมานำเสนอให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านได้รับชมนะครับผมเพื่อนำไป ประกอบการ คิดนะครับผมแล้วก็คำนวณด้วยตัวของเพื่อนๆสมาชิกเองนะครับผม <coughs> ก็ขอบคุณนะครับผมท่านอาจารย์ทั้งหลายที่คิดและก็คำนวณสูตรและตัวเลขออกมาให้เราได้มานั่งคิดและคำนวณกันนะครับผมได้มี สูตรในการที่จะนำไปแล้วก็คิดคำนวณ ด้วยตัวของเราเองนะครับ มาดูงวดที่เก้านะครับผมได้เท่ากับแปดบวกเก้าได้เท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกแปดนะครับผมได้เท่ากับยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกแปดได้เท่ากับ สามสิบสามนะครับ สามสิบสามบวกเจ็ดได้เท่ากับสี่สิบ สี่สิบบวกแปดได้เท่ากับสี่สิบแปด สี่สิบแปดบวกเก้าได้เท่ากับห้าสิบเจ็ด ก็จะได้เลขวิ่งตัวเดียวเป็นเลขเจ็ดนะครับผมในงวดวันที่ อ่าสิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ผ่านมานะครับรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างก็ออกเจ็ดเจ็ดนะครับ แล้วก็เป็นงวดที่เก้า <coughs> ก็เข้าทั้งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับผมก็จะใช้งานดูดีอยู่ที่หลักสิบนะครับผมตามสถิติ ของสูตรนะครับผมที่เดินมานะครับผมก็จะเน้นอยู่ที่หลักสิบนะครับ <coughs> ทีนี้เราก็จะมาดูนะครับผมในงวดวันที่ หนึ่งเมษายนนะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผมก็ไม่รู้ว่า กองสลากนะครับผมกองสลากจะเลื่อนนะครับผม การออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลไปเป็นเดือนเป็นวันที่สิบหกเมษายนหรือไม่นะครับผมอันนี้ก็ยังไม่ทราบนะครับ ก็คงต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับผม อ่ามาดูนะครับผมงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็จะได้เท่ากับห้าบวกสี่เท่ากับเก้านะครับเก้าบวกหกเท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกแปดได้เท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกศูนย์ได้เท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเก้าได้เท่ากับสามสิบสามนะครับผมสูตรนี้ก็จะได้เลขวิ่ง ตัวเดียวนะครับผม ล่างนะครับเป็นงวดที่สิบ ก็ต้องมารอลุ้นกันดูนะครับผมว่าสูตรนี้จะเดินกันต่อหรือไม่นะครับผมหรือว่าจะจอดอยู่แค่นี้นะครับ ก็ไม่มีใครสามได้นะครับสูตรหวยก็เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขนะครับ ย้อนหลังเพื่อให้ตรงกับผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมไม่ได้แปลความหมายว่าคำนวณออกมาแล้วจะไปตรงกับผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลทุกครั้งไปก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มาดูวิธีนะครับ <coughs> ที่มาของสูตรกันอีกครั้งหนึ่งนะครับใช้หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับ หลักร้อยบนหนึ่งครั้งหลักหน่วยบนหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งที่สองหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สามหนึ่งครั้งหลักสิบครั้งที่สี่หนึ่งครั้งแล้วก็บวกด้วยเก้าคงที่นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวพบกันกับสูตรเลขวิ่งล่างกันต่ออีกนะครับผมสองสูตรสำหรับคลิปนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ